คืออยากจะบอกว่าจริงๆมันมันไม่ได้ตัด option เหมือนที่คนอื่นที่เข้าใจจริงๆอ่ะมันสนุกว่ะคือสนุกเลยนะมีเสียงวู้อย่างนี้ด้วยอ่ะ สวัสดีครับ อยู่กับ Sinassada นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจวัยรุ่นเลยนะครับ นั่นก็คือ สองสองศูนย์ ไอ M Sport นั่นเองนะครับ หลังจากที่เราได้ทำโพลต่างๆใน YouTube นะครับ แล้วก็ถามเพื่อนๆว่าอยากดูรุ่นไหน อันนี้ก็ติดโพลเหมือนกันนะครับ เป็นรถที่วัยรุ่นในช่องนะครับ อยากดูมาก ซึ่งก็เป็น main target ของช่องของซินอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือ สองสองศูนย์ ไอ M Sport นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาดูดีไซน์รอบคันก่อนเลย ดีไซน์เนี่ยอยากจะบอกว่าเป็นไฮไลท์ของรถคันนี้เลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าที่ยังไม่ได้เป็นกระจังหน้าใหญ่โตเหมือนซีรีส์สี่รุ่นพี่ของเขานะครับ ไม่ได้เหมือนซีรีส์เจ็ดอะไรแบบนี้ ก็ยังเป็นกระจังหน้าที่ยังให้ความเป็น conservative BMW อยู่นะครับ ก็เป็นกระจังหน้าที่ขนาดไม่ได้ใหญ่โตมาก ไม่ได้แบบเป็นแนวตั้งใหญ่ๆ เหมือนซีรีส์สี่ สี่สามศูนย์ ไอ อะไรแบบนี้ยังไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ผมว่าดีไซน์เนี่ยเป็นอะไรที่ลงตัวมากสำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นกระจังหน้าที่ไม่ได้เป็นกระจังหน้า active แต่ว่ามีลวดลายการออกแบบที่ทันสมัย แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยอยากจะบอกว่าไฟหน้านี่เป็นไฮไลท์ของรถคันนี้อีกเหมือนกัน คือเป็นส่วนตัวผมชอบดีไซน์ไฟหน้าของ สองสองศูนย์ ไอ M Sport คันนี้มากนะครับ ด้วยความที่แบบเป็น ทรี ดี ไม่พอนะครับ มันมีความลู่ มันมีความ depth นะครับ มันจะดูลึกเข้าไป มันมีความเป็น perspective ผมว่ามันเป็นอะไรที่สวยนะครับ แล้วก็ไม่เห็นรายละเอียดนี้ในรถยนต์ BMW รุ่นอื่นๆ สักเท่าไหร่นะฮะ กันชนหน้าเนี่ยเป็นกันชนหน้า M Sport นะครับ มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้ด้วยนะ คือดีไซน์อ่ะ มันจะเป็นดีไซน์ M Sport ที่ออกแนวแฟชั่นแฟชั่นหน่อยอ่ะ ผมรู้สึกว่าเหมาะกับคนที่ชอบแฟชั่น เหมาะกับคนที่มีไลฟ์สไตล์เป็นคนรุ่นใหม่ ขับแล้วดูทันสมัยเลยคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ตรงเนี้ยคืออยากจะบอกว่าตรงกลางเนี้ยถ้าเกิดหลายคนมาดู detail รถใกล้ๆอ่ะจะบอกว่าเอ๊ะคันนี้มีเรดาร์มาให้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเรดาร์มาให้นะ มันเป็นแค่พลาสติกหลอกเฉยๆนะครับโปรไฟล์โดยรวมของตัวรถนะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นเส้นสายที่ดูทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับ และสีเนี่ยเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของ สองสองศูนย์ ไอ M Sport คันนี้เลย เรียกว่า Snapper Rock Blue นะครับ เป็นสีฟ้าคล้ายๆกับฟ้า turquoise นะครับ เป็นสีที่ให้รายละเอียดแสงเงาที่ผมรู้สึกว่ามันดูแฟชั่น มันดูทันสมัย แล้วมันก็ดูแบบ trendy ดีนะ เรามาดูที่ล้อก่อน ล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ ยางที่ให้มาเป็น Bridgestone Turanza ที ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับ คือผมรู้สึกว่ายางตัวนี้มันเป็นยางแบบไม่ได้ออกแบบมาให้ดูสปอร์ตมากนะครับ เวลาขับมันก็เงียบดีนะครับ แต่ว่ามันจะไปเอียดอาร์ตอนที่ทำความเร็วสูงๆ หรือว่าเวลาเข้าโค้งเข้าโค้งเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้สปอร์ตมากเท่าไหร่นะครับไซส์ยางที่ให้มานะครับ สองสองห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เป็น run flat ด้วยนะครับ ทั้งหน้าหลังเข้ากันนะ เพราะว่ารถคันนี้เป็นแพลตฟอร์มขับหน้านะครับ ห้องเครื่องของรถคันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าทาง BMW เนี่ยใส่ strut bar มาให้เลยจากโรงงานนะครับ โดยที่วัยรุ่นไม่ต้องไปใส่เพิ่มเองนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็ดีนะ การทรงตัวของรถการให้ตัวของตัวถังเนี่ยคือผมรู้สึกว่ารถมัน stiff มากขึ้น เวลาเข้าโค้งเข้าโค้งอ่ะมันดูจิกถนนดีขึ้นมากกว่ารถขับหน้าทั่วๆไปที่ไม่มี strut bar ตัวนี้มาให้ตัวนี้เขาก็ใส่มาให้เลยครับอ่ะมาดูโปรไฟล์ด้านข้างกันต่อ trim การตกแต่งต่างๆเนี่ยจะเป็นสีรถนะครับแล้วก็ตัด trim สีดำด้วยความที่เป็น M Sport นะและมาถึงไฮไลท์ของรถคันนี้อีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือตรงนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บคูเป้ roofline ต่างๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยเห็นการออกแบบรถทรงคูเป้สี่ประตูของ BMW ที่ลงตัวเท่านี้มาก่อนเลยอะกระจกก้อนนี้มันเป็นอะไรที่ไฮไลท์ความเป็นคูเป้สี่ประตูของรถคันนี้ได้ดีนะครับรวมถึงกระจกทั้งสี่บานนะครับเป็น frameless ด้วยไม่มีขอบกระจกนะครับมันก็ทำให้รถคันนี้มันยิ่งดูสปอร์ตเข้าไปใหญ่เลย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับผมชอบจริงๆนะครับกับการออกแบบแบบนี้นะครับจ่ายเงินในราคา สอง ล้านนิดๆเองอ่ะแต่ว่าเขาให้รายละเอียดการออกแบบมาที่ค่อนข้างที่จะดูแพงกว่าราคาที่เราจ่ายไปนะอันนี้เป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะครับด้านท้ายอ่ะเรามาดูด้านท้ายกัน ไฟท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่าทรงอ่ะจะคล้ายๆกับซีรีส์แปดนะครับ แปดห้าศูนย์ ไอ คูเป้รุ่นใหญ่ของ BMW เขานะครับผมรู้สึกว่าการออกแบบด้านท้ายเนี่ยเรียกได้ว่าสปอร์ตมากเหมือนรถคูเป้เลยนะครับซีรีส์สองเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นรถ สอง ประตูนะแต่ว่าพอเป็นตัวใหม่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ทำเป็น สี่ ประตูทรงคูเป้อยากจะบอกว่าสวยกว่าทรง สอง ประตูก่อนหน้านี้อีกด้วยนะมันดูสปอร์ตมันดูโฉบเฉี่ยวกว่านะครับด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายเนี่ยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะครับก็คือมีไฟตัดหมอกมาให้เป็น แอล อี ดี ไฟถอยเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวไฟเบรกต่างๆเป็น แอล อี ดี นะครับรวมถึง Daylight เนี่ยปกติ Daylight จะติดแต่ไฟหน้าใช่ป่ะแต่พอเป็นโมเดล สองสองศูนย์ ไอ เนี่ยก็คือไฟท้ายจะติดด้วยนะครับ BMW ใครไปอัปเกรด iDrive เจ็ด ตัวใหม่มาเนี่ยหลายคนจะบอกว่าจะไม่ชินนะครับว่าเอ้ยปกติ Daylight มันติดแต่ข้างหน้า แต่ว่าพออัปเดตไปเป็น iDrive เจ็ด ตัวใหม่เนี่ยไฟท้ายติดด้วยนะครับตัวนี้สามารถที่จะปิดเปิดไฟท้ายได้นะครับในกรณีที่คุณไม่อยากให้ไฟท้ายมันติดตอนกลางวันเนี่ยไปปรับใน iDrive ได้นะครับกันชนท้ายต่างๆเนี่ยก็จะเป็นกันชนท้ายทรง M Sport นะครับแล้วก็มีท่อคู่มาให้ด้วยมันยิ่งไฮไลท์ความเป็นสปอร์ตเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับ สองสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ tailgate ด้านหลังเนี่ยเป็นเหมือนจะไฟฟ้าแต่ไม่ไฟฟ้า ก็คือขึ้นลงใช้มือนะแต่ว่ามี kick sensor ให้นะครับ อ่านี่ นะครับ Capacity ฝาท้ายเนี่ยความจุให้มา สี่ร้อยสามสิบ ลิตร ส่วนตัวผมมองว่า แอบเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณซื้อรถ สี่ ประตูทรงคูเป้แบบนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันก็ต้องทำใจ คือด้วยความที่แบบมันไม่ได้เป็นแฮชแบ็กใช่ไหมมันเป็นทรงคูเป้ สี่ ประตูอะแต่ถ้าเกิด daily use ใช้งานทั่วๆไปนะครับประจำวันทั่วๆไปผมว่ามันก็ตอบโจทย์ดีนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ด้วยกระเป๋าเดินทาง ไอ ที โอ นั่นเองนะครับ ก็เป็นกระเป๋าเดินทาง lightweight น้ำหนักเบาแข็งแรงนะครับที่เราใช้ทำการ test capacity ของรถนะครับ วันนี้อาจจะดูน้อยหน่อยนะเพราะว่ารถมันใส่ได้น้อยจริงๆนะครับก็เป็นกระเป๋าเดินทางขนาด ยี่สิบแปด นิ้ว หนึ่ง ใบนะครับแล้วก็ขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วอีก หนึ่ง ใบนะครับสีสันสวยงามอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับอันนี้คือขนาด ยี่สิบแปด นิ้วนะครับใส่เข้าไป หนึ่ง ใบ และอันนี้ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับก็ใส่เข้าไปมันก็จะพอดีเลยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ capacity เขาเล็กเนี่ยรถคันนี้สามารถที่จะพับเบาะท้ายได้นะครับโดยมี handle ตัวพับเบาะเนี่ยอยู่ด้านหลังครับหนึ่งตัว สอง ตัว แต่หลังที่เราดึง handle แล้วเนี่ยก็พับลงมานะครับ เราก็สามารถมีพื้นที่ในการใส่ของที่เป็น long load ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานของ สองสองศูนย์ ไอ คันนี้นะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมผมก็โอเคนะ คือรถคันนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับใช้งานกัน สองคนนะถ้าเกิดสมมติว่าเดินทางกัน สี่ คนบ่อยๆ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเบาะท้ายอ่ะมันค่อนข้างแคบ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูว่ามันแคบแค่ไหนนะครับ พอเปิดมาเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าบานประตูเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับ ด้วยความที่ทรงรถอ่ะมันเป็นทรงรถที่เล็กอ่ะให้จินตนาการภาพซีรีส์หนึ่งเอาไว้นะ คันนี้ฐานล้อต่างๆมันก็เท่ากับซีรีส์หนึ่งนี่แหละ พอเข้ามาด้านในเนี่ยเป็นรถคูเป้ที่ผมรู้สึกว่าเออมันคูเป้จริงๆแหละ เพราะว่ามันต้องหลบนะครับ หลบ roofline อันเนี้ย แล้วพอมาด้านในเนี่ย legroom อ่ะผมไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ ผมรู้สึกว่าเบาะมันนั่งได้นะครับ legroom เนี่ยมันเหลือๆเลยเห็นไหมแต่ว่า headroom อ่ะผมนั่งแล้วติดเลยนะ ผมสูง ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เวลาเรานั่งปุ๊บเนี่ยแล้วผมพิงไปเต็มหลังเนี่ยหัวผมมันจะติดเลยนะครับ ไม่มีพื้นที่เลย อาจจะเป็นเพราะว่ามีซันรูฟด้วย พอมีซันรูฟปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ headroom เนี่ยมันลดลงนะครับ มันอึดอัดนิดนึงนะสำหรับคนนั่งหลังนะครับ ผมถึงได้บอกนะครับว่ารถคันนี้เหมาะกับใช้งานสัก สองคนนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่านั่ง สามสี่ คนประจำประจำเนี่ยอาจจะไม่เริ่มไม่ค่อยเหมาะแล้ว เพราะว่าด้านหลังมันค่อนข้างที่จะอึดอัดนะครับ ตัวปรับอากาศเนี่ยด้านหลังมีมาให้นะครับ ก็เป็นอะไรที่โอเคนะสำหรับอากาศร้อนๆบ้านเราแบบนี้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี-C ชาร์จไฟมาให้ สอง จุด มีฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนาะ ตรงกลางเนี่ยมี armrest มาให้ แล้วก็มี cup holder มาให้ สอง จุดนะครับ สามารถที่จะใส่เครื่องดื่มได้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่โอเคมากนะครับ รวมถึงรถซีรีส์สองคันนี้นะครับ มี Comfort Access มาให้ทั้งหมด สี่ จุดเลยนะ สามารถที่จะกดล็อกรถเปิดรถได้จากประตู สี่ บานเลย เดี๋ยวผมล็อกให้ดู จากประตูหลังนี่ก็ล็อกได้ อันนี้ก็ล็อกได้เห็นไหม แล้วก็unlock ได้ด้วยนะครับ รวมถึงมีไฟแบบส่องสว่างตอนกลางคืนมาให้ด้วย อันนี้ก็เป็นอะไรที่ดีงามมาก ใครซื้อซีรีส์สองก่อนหน้านี้ไปอ่ะรุ่นโมเดลที่มันเป็น สอง ประตูอ่ะตัวนั้นเป็นตัวประกอบนอกนะ แล้วก็ตัดออปชันออกเยอะมาก Comfort Access ยังไม่มีเลยนะครับ น่าหงุดหงิดมาก เพราะว่าผมเองผมขับอยู่แต่ผมขับเป็นตัวซีรีส์หนึ่งนะครับ ก็ ออปชันจะเหมือนกัน คือเรามีประสบการณ์กับการใช้ หนึ่งหนึ่งแปด ไอ มาเนี่ย แล้วพอเรามาขับรุ่นนี้ปุ๊บอะโอ้ยสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันให้มาครบดีจังเลยอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบจ่ายราคาพอๆกันแต่โหให้ของมาแบบเยอะพอสมควรนะ คันนี้ผมรู้สึกว่าฟังก์ชันการใช้งานเขาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูเบาะหน้ากันว่าด้านหน้าเนี่ยมีอะไรที่มันดูแฟชั่น มีอะไรที่มันดูเท่นะครับ แล้วก็มันแตกต่างยังไงจากซีรีส์สองรุ่นเดิมบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เข้ามาด้านหน้าของ BMW Series สอง สองศูนย์ ไอ เนี่ยอยากจะบอกว่าตัวเบาะเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่าเบาะเนี่ยนั่งดีดีกว่าซีรีส์สาม จี ยี่สิบ ที่ผมขับอยู่อีกนะครับ เพราะว่าการโอบกระชับต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่ารถคันนี้ออกแบบเบาะมาได้ดีมากเลยนะ ผมไม่ขับเนี่ยไม่เมื่อยเลย เพราะว่าซีรีส์สามเนี่ยที่เราเคยทำคอนเทนต์ไปเนี่ยเขาจะไม่มีตัว support ด้านไหล่ตรงนี้มาให้นะครับเขาจะมีแค่ตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นโลนๆเนี่ยเวลาเราขับนานๆเนี่ยจะทำให้เราเมื่อยนะครับเมื่อคืนนี้ผมไปลอง test มาค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมรู้สึกว่าเออเบาะตัวนี้มัน support ดีนะครับแล้วก็โอบกระชับมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเบาะเนี่ยให้มาเป็นสีดำเดินด้ายสีน้ำเงินก็เป็นอะไรที่แบบเท่มากเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับแล้วก็มี trim เล็กๆนะครับเป็นสัญลักษณ์ M มาให้ อันนี้ก็เป็นอะไรที่สวยงามมากนะครับด้านหน้าเนี่ยหน้าจอต่างๆที่ให้มาเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยพูดว่ารถยนต์ซีรีส์สอง เอฟ สี่สิบสี่ เนี่ยมันดูตัดออปชันออกเนอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันก็ตัดอะไรที่มันไม่ค่อยได้ใช้ออกไปนะเช่น gesture control เนี่ยคันนี้ไม่มี gesture มาให้นะครับแต่ว่าเขาก็ให้ iDrive เจ็ด มา แล้วก็มี Apple CarPlay Android Auto มาให้ รวมถึงมี Navigation มาให้ด้วยนะครับ ระบบนำทางของรถเนี่ยสามารถที่จะ sync ในตัวหน้าจอ Infotainment แล้วก็ BMW Live Cockpit Professional ด้วยนะครับ คันนี้มีหน้าจอดิจิตอลมาให้เหมือน จี ยี่สิบ เลยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะดูเล็กๆหน่อย เพราะว่า proportion รถมันเล็กนะครับ มันก็ตามไซส์รถ iDrive เนี่ยมี touch screen มาให้ด้วย แต่ว่าส่วนตัวเวลาเราขับรถจริงๆนะครับ ด้วยความที่แบบรถเนี่ยออกแบบมาแดชบอร์ดเนี่ยอยู่ค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เวลาเรา touch เนี่ยมันจะต้องเห็นไหมตัวมันจะต้องเอื้อมออกมาจากเบาะแล้วก็ต้อง touch นะครับ คราวนี้ผมจะสะดวกกับการ control infotainment จาก iDrive knob ตัวนี้มากกว่าใช้ knob ตัวนี้ control เนี่ยผมรู้สึกว่ามันง่ายดีนะครับ สามารถที่จะ touch ต่างๆ ด้านบนได้เขียนอักษรด้านบนเวลาแบบจะ search นู่น search นี่นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัว iDrive knob ตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงรถคันนี้มี BMW Connected Drive มาให้ด้วยนะครับ sync ข้อมูลกับมือถือของเราได้ด้วยนะครับ เนี่ยคือแค่ฟังก์ชันต่างๆ มาเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับลำโพงที่ให้มาเนี่ยไม่ได้ให้ตัว Harman Kardon มาเป็น BMW Premium นะครับ ถามว่าเสียงโอเคไหม ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเสียงเขาก็โอเคนะ อาจจะ drop มาจาก Harman Kardon สักนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดอะไร ผมก็ว่ามันก็เสียงมันก็โอเคดีในระดับของเขาอะเป็นสไตล์ของเขานะครับ ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะครับ รถคันนี้มี Cruise Control มาให้พร้อม Braking Function คืออะไร นั่นก็คือ สามารถที่จะกด Cruise Control นะครับ แต่ว่าไม่ได้มีเรดาร์ให้ เขาจะควบคุมความเร็วตามที่กำหนด สมมติว่าเรากด Cruise Control ที่ แปดสิบ แล้วมันมีเนินที่มันต้องลงเนี่ย รถมันจะต้องเคลื่อนตัวเร็วกว่า แปดสิบ อยู่แล้วใช่ไหม คือตัวนี้ braking system ของเขาอะก็จะ control ตัวรถนะครับให้อยู่ในความเร็ว แปดสิบ ตลอดระยะทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเนินลงเนินขึ้นอะไรแบบนี้ อันนี้คือ Cruise Control พร้อมกับ braking function อันนี้คือเป็นระบบของเขานะครับ และอีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบมากเลยคือมี wireless charger มาให้นะครับ ตัว wireless charger ตัวเนี้ยมันจะเป็น tray ที่ไม่ได้วางขนานกับตัวพื้นรถอะมันจะเป็น tray ที่มันตั้งนะครับ แล้วก็มีมุม แล้วก็มีกรอบมาให้วางมือถือ เวลาเราวางปุ๊บเนี่ย โทรศัพท์มันจะชาร์จได้ตลอดเวลาเลย โดยที่มันไม่ต้องกลิ้งไปกลิ้งมาเลยนะครับ สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยผมลองแล้ววางแล้วชาร์จได้นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ มาให้ หนึ่ง จุดด้านหน้านะครับ สามารถที่จะ sync ข้อมูลเข้าไปในตัวระบบ iDrive ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี ซี มาให้ในนี้ด้วยนะครับ สามารถ sync ได้ สอง จุดนั่นเอง ช่องเก็บของนี้ก็มามีมาให้เป็นแบบเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตามสไตล์ proportion รถนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะครับ ตัวปรับอากาศเป็นตัวปรับอากาศ สอง โซนนะครับ ก็ปรับองศาแยกซ้ายขวาได้นะครับ ด้านหลังไม่ได้ปรับองศาได้ เป็นแค่ปล่อยลมอย่างเดียว ก็คือกดปิดเปิดลมอย่างเดียว ไม่ได้สามารถที่จะกดองศาได้ อันนี้ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ ผมว่ามันก็ให้มาโอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ฟังก์ชันของหน้าจอเหมือนซีรีส์สามทุกอย่างเลย สามารถที่จะกดดูค่าต่างๆ มีค่า G แรงม้าแรงบิดนะ แล้วก็มี infotainment นะครับ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็คือฟังก์ชันการใช้งานด้านหน้านะครับ ก็ถือว่าให้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลย รวมถึงมี panoramic sunroof มาให้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่แบบเท่มาก ตอบโจทย์วัยรุ่นมากนะครับ ambient light ในรถเนี่ยเป็น ambient ที่ไม่เหมือนรถรุ่นไหนใน BMW เลยนะครับ คุณเห็น trim การตกแต่งแบบนี้เป็นสีอลูมิเนียมเนี่ย แต่พอเป็นตอนกลางคืนปุ๊บไอ้ trim เงินๆพวกนี้มันจะเรืองแสงเป็นสี ambient light ที่เราเซตจาก iDrive ด้วยนะ อันนี้เป็นอะไรที่แบบเท่มากเลยนะครับ ผมชอบมากกับ ambient light ของรถแบบนี้นะครับ พูดมาพอสมควรละ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าว่า feeling การขับขี่ของ สองสองศูนย์ ไอ M Sport คันนี้เป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ เครื่องยนต์ของรถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะครับพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า แรงบิดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์ เจ็ด จังหวะ Steptronic คลัตช์คู่นะครับ คันนี้เป็นคลัตช์คู่ด้วยนะครับ ช่วงล่างเนี่ยเป็นช่วงล่าง M Sport นะครับ หลายๆ คันที่เราได้ขับกันไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ห้าสองศูนย์ ดี สามสองศูนย์ ดี ก็เป็นช่วงล่าง M Sport เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่ารถที่เราเคยขับกันมาเนี่ยมันจะออกเป็นแนวตึงตัง แล้วเวลาขับเนี่ยผมจะรู้สึกเมารถ อันนี้พูดกันตามความจริงนะ แต่พอมาเป็นคันนี้ปุ๊บอะมันสนุกว่ะ คือสนุกเลยนะ เป็นช่วงล่าง M Sport ที่แบบพอขับแล้วเนี่ยมันรู้สึกปึก มันรู้สึกมั่นใจนะครับ กับระบบขับหน้านะครับแบบเนี้ย เวลาเราขับเร็วๆเนี่ยโอเคแหละ ด้วยความที่แบบรถแรงบิดสูงๆเนี่ยสองร้อยแปดสิบมาเนี่ยหน้ามันจะต้องมีดิ้นดิ้นบ้างนะครับ มี torque steer ที่พวงมาลัยให้เราได้เห็นกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดออกตัวแรงๆเนี่ยมันจะมี torque steer ให้เราเห็นนะมันจะดึงซ้ายดึงขวาเนี่ยหรือว่าเวลาเราโยนโค้งเนี่ยหน้ามันจะมีอาการแบบดื้อๆบ้างอ่ะ มันจะมีความแบบต้องเลี้ยงพวงมาลัยแบบอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้แบบเหมือนรถขับหลังของ บี เอ็ม ที่เราเคยขับกันเนี่ย มันจะรู้สึกว่าจิกถนนได้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่า อันนี้ก็เป็น character เป็นธรรมชาติของรถที่ขับหน้านั่นเองนะครับ ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเค มันก็มันดีนะ คือมันไม่ได้แบบดึงน่ากลัว มันดึงกำลังสนุกสนุกอะรู้สึกว่าแบบเออ มันแบบก็คือเอาอยู่แหละ ผมว่ามันเป็นรถที่ให้ความมั่นใจในย่านความเร็วสูงก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าแบบนั้นนะ น้ำหนักพวงมาลัยเนี่ย น้ำหนักเนี่ยจะคล้ายๆกับซีรีส์สามที่เราทำคอนเทนต์กันไป หรือว่าซีรีส์ห้านะครับ มาตรฐานของ BMW เลยอะน้ำหนักพวงมาลัยที่ BMW เซตมาให้แบบนี้เนี่ยกลับไปขับรถยี่ห้ออื่นๆเนี่ยจะรู้สึกแบบไม่ค่อยคุ้นชินเลยนะครับ น้ำหนัก BMW เนี่ยดีมาก เป็นน้ำหนักพวงมาลัยที่ผมรู้สึกว่ามันไม่หนักจนเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้เบาจนเกินไปอ่ะเออผมว่ามันโอเคมากเลยนะครับ ระบบเบรกของรถคันนี้นะครับ เป็นเบรก pot เดียวนะก็หน้าตาก็ไม่ได้แบบดูสปอร์ตมากนะครับ อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากจะตินิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อรถรุ่นนี้มาแนะนำเป็นอัปเกรดเป็นเบรก M Performance ก็ได้นะ คันนี้เขามีเป็น M Performance ให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดแต่งนะครับ ล้อหรือว่าชุดเบรก แต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มายกับเรื่อง cosmetic ต่างๆเนี่ยก็ไม่เป็นไร แต่แนะนำว่าไปอัปเกรดเบรกเถอะนะครับ ผมรู้สึกว่าเบรกของรถคันนี้มันทำให้ผมไม่ค่อยมั่นใจกับการขับรถคันนี้ในความเร็วสูงๆเลยนะครับ ผมรู้สึกว่ารถเนี่ยน่าจะให้เบรกมาที่แบบโอเคกว่านี้หน่อย ผมรู้สึกว่าเบรกเขา fade ไปนิดนึง เวลาเราขับเร็วๆ แล้วเรากระทืบเบรกแรงเนี่ยรถมันจะแบบมีระยะในการเบรกพอสมควร สมมติว่าต่ำกว่าร้อยอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ มันจะไม่ได้ fade เยอะเหมือน สามสองศูนย์ ดี นะ แต่ว่าพอมันเป็นย่านความเร็วที่แบบว่าเลยร้อยแล้ว หรือแบบความเร็วสูงจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มไม่ค่อยอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันจะเริ่ม fade แล้ว แล้วมีอาการแบบเวลาเราเหยียบเบรกแช่นานๆ แล้วพอดิสเบรกมาร้อนอ่ะ มันมีเสียงวูอย่างนี้ด้วยอ่ะ คือมันเป็นอาการเบรก fade อ่ะ ให้เราได้รู้สึกกันเลย อันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ช่วงล่างทุกอย่าง drivetrain ต่างๆเนี่ยโอเคละดีแล้ว แต่ว่าเบรกเนี่ยติดนิดนึง fade ไปหน่อยนะครับ อัตราเร่งของรถเนี่ยผมรู้สึกว่าคันนี้เขามี lag เทอร์โบนิดนึงประมาณวิหนึ่งเวลาเราเหยียบปุ๊บเนี่ย เนี่ยก่อนมันจะมาเหมือนรอเปลี่ยนเกียร์ shift เกียร์แล้วก็แบบประมวลผลอะไรประมาณแบบหนึ่งวิอ่ะ มันจะช้านิดนึง อันนี้เป็นอะไรที่ผมรู้สึกแบบหน่อยนิดนึงนะครับ แบบว่ามันน่าจะกดแล้วมันน่าจะมาเลยอ่ะซุ้มเสียงของรถคันนี้นะครับ คือเสียงเขามันก็ค่อนข้างที่จะไปออกในทิศทางที่มันสปอร์ตดีนะ คือเสียงมันเพราะดีอ่ะ ผมรู้สึกชอบกับเสียงของเขามากเลย แล้วเวลาสับเกียร์เนี่ย มันสับแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย เวลามันเปลี่ยนเกียร์เนี่ย โอ้โห มันเปลี่ยนเกียร์เร็วมากเลยนะครับ มันรู้สึกว่าให้อารมณ์ดีจริง ๆ เลย แล้วเวลาเราขับเร็วๆเนี่ย ช่วงล่างที่มันออกสปอร์ตที่ผมบอกไปอะเวลาเราทำความเร็วสักศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันโอเคนะ แต่พอมันเลยร้อยไปแล้วเนี่ย จะรู้สึกแบบเริ่มสะเทือนแหละ เวลาเราขับทางไกลเนี่ยผมรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับรถคันนี้นะครับ ทางไกลสัก ห้าหก ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องมีอารมณ์แบบเหนื่อยๆบ้างให้เห็นบ้างนั่นแหละ อันนี้ก็เป็น character เป็นธรรมชาติของรถไซส์ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ พอเราพูดถึงเรื่องการเดินทางไกลนะครับ มันขาดไม่ได้เลยนะครับ ที่ต้องพกของใช้ส่วนตัวไปเยอะๆนะครับ มีทั้งสบู่แชมพูครีมล้างหน้า วันนี้นะครับ KIRA ได้ออกแบบสบู่ที่สามารถที่จะสระผม แล้วก็อาบน้ำในตัวได้เป็น two in one นั่นก็คือนี่นั่นเองนะครับ เป็นสบู่ที่สามารถที่จะใช้สระผมได้นะครับ แล้วก็ใช้อาบน้ำได้ แล้วก็อยากจะบอกว่ากระซิบนะครับ ผมใช้ล้างหน้าด้วยนะ อันนี้คือเป็นอะไรที่ครอบคลุมจริงๆ ไม่ต้องพกเลยนะ หลายๆหลอดแบบเอากระเป๋าใส่แชมพูสบู่สบู่นะโอ้เยอะแยะไม่ต้องอันเดียวอยู่เลยนะครับ ตอบโจทย์สำหรับคนชอบเดินทางแบบผม แล้วก็เพื่อนๆได้ดีมากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบดีงามมาก ช่วงล่าง M Sport เนี่ยที่มันออกจะตึงตังไปสำหรับบางคนเนี่ยลองไปเช็คลมยางดูก่อนนะครับ ว่าลมยางเนี่ยคุณเติมลมยางได้มาตรฐานของค่าที่เขาให้มาตรงขอบประตูหรือเปล่านะครับ ข้างหน้าเนี่ยเมื่อคืนนี้ผมไปเติมมา ผมเติมไปประมาณ สามแปด สามเก้า นะครับ ข้างหลังเนี่ยโรงงานเขาเคลมว่าให้เติมประมาณ สามสาม สามสี่ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมเติมไปประมาณ สามห้า นะครับ อาจจะบวกจากค่าโรงงานประมาณ หนึ่ง พี เอส ไอ นะครับ ผมว่ามันโอเคนะ ก่อนหน้านั้นนะรถมันเติมมา สี่สิบ สี่สิบ รู้สึกเด้ง แต่พอเราไปเติมลมยางตามค่ามาตรฐานของโรงงานแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเออช่วยให้ช่วงล่างเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็ลองไปเช็คลมยางกันดูด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ไปนะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้เนี่ย paper เคลมว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขับจริงเนี่ยผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ผมทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยได้ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรเลยนะสำหรับรถแรงม้าขนาดนี้แล้วเราขับเร็วพอสมควรเลยนะครับ ถังน้ำมันของรถคันนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง ลิตรนะครับ range จากการเติมน้ำมันเต็มถังเนี่ยขึ้นมาเยอะมากถึง หกร้อย กับอีก สิบห้า กิโลเมตรเลย ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับรถไซส์เล็กๆแบบนี้ถังน้ำมันเล็กๆแบบนี้นะครับ ใครที่ได้รถคันนี้ไปนะซื้อรถคันนี้ไปนะโอ้โหอยากจะบอกว่าดีมากสวยด้วยแรงด้วยนะครับ หลายคน complain เรื่อง option เยอะว่าแบบถูกตัดออกไปเยอะนะครับแบบไม่มีนั่นไม่มีนี่แต่มันตัดอะไรที่มันเราไม่ได้ใช้อะทุกอย่างที่มันมีมาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะครบส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันครบแล้วนะครับไฟหน้าของรถเนี่ยไม่ได้เป็น Adaptive แอล อี ดี นะครับเป็น BMW แอล อี ดี ธรรมดา เปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ก็ไม่แย่ก็สว่างแบบสว่างมากเลย ครอบคลุมมุมบอดต่างๆมาเนี่ยเวลาเราขับเนี่ยรถมันก็ให้ความสว่างที่ระยะที่ค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับประมาณ ห้าถึงหกร้อย เมตร มาตรฐานของ BMW แอล อี ดี อยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยให้เพื่อนๆดูกันว่า เจ็ดจุดหนึ่ง วินะครับกับรถขับหน้าแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเค เดี๋ยววันนี้เราทำเป็น sport mode ให้ดูนะครับว่าศูนย์ถึงร้อยเป็นยังไงนะครับ สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้โห ตะกุย เนี่ย shift เกียร์ไวมากนะครับอ่ะลอยละ ก็ไวนะเว้ยเอาจริงๆก็ถือว่าโอเคเลยอะ ถือว่าไวเลยอะแล้วโหมดของรถคันนี้นะครับมีมาให้ใช้เป็น Eco Pro นะครับ Comfort แล้วก็ Sport นะครับก็ บี บี เลยคือไม่ต้องซับซ้อนอะใช้งานง่ายๆนะครับสามารถที่จะปรับแบบ individual ได้ด้วยนะครับว่าแบบ Sport เนี่ย Steering เนี่ยได้แบบไหน Engine แบบไหน Transmission นะครับต้องการแบบเป็น feeling ไหนก็สามารถที่จะ custom ได้ด้วยนะรถคันนี้นะครับ iDrive เจ็ด คันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี Gesture Control มาให้นะครับเขาก็มีระบบสั่งงานด้วยเสียงเหมือน BMW รุ่นอื่นๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู Hey BMW
Hi.
I'm hot
The temperature is already set at sixteen degrees Celsius. It will be cooler shortly.
โอเคเขาก็บอกว่าตอนนี้อุณหภูมิได้เซตมาได้ต่ำที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เซตไปที่ต่ำจริงๆเพราะว่ามันร้อนมากนี่จะเป็นลมอยู่แล้วนะครับคืออันนี้เขาก็มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ซื้อ BMW Series สองคันนี้ไปเนี่ยคืออยากจะบอกว่าจริงๆมันมันไม่ได้ตัด option เหมือนที่คนอื่นที่เข้าใจจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่ามันตัดอะไรที่มันไม่ได้ใช้ออกไปอ่ะแต่พอใช้งานจริงๆอ่ะไอ้อย่างเงี้ยไอ้ touch touch ต่างๆอันนี้มันใช้จริงมากกว่าและรถคันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้ให้กล้องสามร้อยหกสิบองศามานะครับมีกล้องถอยหลังมาให้แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเนี่ยก็มี Park Assist มาให้นะครับรวมถึงมี Reversing Assistant มาให้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวจะไปดูนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับแล้วก็ติ๊กคำว่า Reversing Assistant รถจะจำระยะที่เราขับเข้ามาห้าสิบเมตรแล้วก็จะถอยออกไปให้นะครับเนี่ยครับ steering นะครับเนี่ยครับประมาณนี้ มีมาให้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์สองคันนี้นะครับโอ้โหนี่ steer ให้ดูเลย อ่ะโชว์ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะคิดดูนี่สองล้านหนึ่งให้มาแล้วเป็นไงล่ะกระจกก็เป็นกระจกตัดแสงมาให้สามบานด้วยนะกระจกมองหลังแล้วก็กระจกข้างนี่เป็นกระจกตัดแสงมาให้ด้วยนะเป็นอะไรที่แบบดีมากนะครับดีจริงๆนะครับ Parking Assist เนี่ยสามารถที่จะติ๊กแล้วก็เขาก็จะดูว่ามีซองตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะถอยรถเข้าไปในซองได้ด้วยแล้วก็จอดขนาบได้ด้วยนะครับครอบคลุมฟังก์ชันการใช้งาน จริงๆคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกประทับใจแล้วก็เซอร์ไพรส์กับรถคันนี้มากจริงๆนะครับราคาของรถคันนี้นะครับอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้คือรวม BSI Standard ด้วยนะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้เป็นแพ็กเกจ BSI ที่มันสูงกว่านี้อันนี้รบกวนไปคุยกันเองนะครับกับทางเซลล์นะครับและพิเศษไปมากกว่านั้นนะครับทางยูโรป้าบอกมานะครับว่าถ้าคุณแคปหน้าจอนี้นะครับร่วมกับการจองรถกับทาง Europamotor เนี่ยรับไปเลยนาฬิกาข้อมือ M นะครับผมมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับก็สามารถที่จะรับเป็นของขวัญจากทางช่องของสินนะครับอันนี้เป็นพิเศษจริงๆนะครับสำหรับ Subscriber จากทางช่อง Sinassada นะครับแล้วก็กับ dealer ของ BMW Europamotor นะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับคนดูจริงๆนะครับอันนี้ผมไปคุยมาให้นะครับจำนวนจำกัดด้วยนะครับไปทำเรื่องการจองรถรุ่นไหนก็ได้นะครับรับไปเลยนาฬิกาข้อมือมูลค่า ห หมื่นสองพัน บาทแบบนี้นะครับ เท่ๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก BMW Europamotor ด้วยนะครับ ทาง Europa เนี่ยเขาก็เปิดศูนย์ใหม่นะเป็นศูนย์พระรามสองนะครับ ก็ให้บริการครบวงจรเลยนะครับ ซ่อมตัวบอดี้ได้ด้วยนะครับทำสีได้ด้วย อันนี้ก็สามารถไปเคลมประกัน แล้วก็ใช้บริการกันได้ที่ Europa พระรามสองนะครับ แล้วก็ขอบคุณกระเป๋าเดินทาง iTravel Original ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนการทำ Capacity Test นะครับ และสุดท้ายนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะครับจาก KIRA ด้วยนะครับ ที่สนับสนุนการทำคอนเทนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Sinassada ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ เรื่องไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ